สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง yaypha พาฝอยค่ะ อันนี้เป็นทริปสุดท้ายที่ยายภาไปเที่ยวเมืองไทยกับลูกสาวพี่น้องเนาะ หลังจากเดินทางไปเที่ยว1เดือนเต็มๆบาดนี้ บัดตอนสิกลับเมืองไทยนี่ยายภาก็พาลูกไปไหว้พระอยู่วัดพระแก้ว แล้วก็บัดนี้ก็ต่อด้วยอันมาวัดอรุณจ้า นั่งเรือข้ามฟากมาคนละ5บาทพี่น้อง ถูกถูก พุ่นน่ะมาฮอดอันบริเวณอันวัดอรุณจ้ะพี่น้อง อันนักท่องเที่ยวคนจีนหลายหลาย เพิ่นพากันนิยมแต่งชุดไทย ใส่ชุดไทยกันแล้วก็มาถ่ายอัน เขาอิหยังเฮ็ดพวก YouTube นั่นล่ะจ้ะ คิดว่าเนาะ เป็นหลายๆกลุ่ม เป็นคนจีนเพิ่นพากันมาตั้งกล้องตั้งอิหยังเฮ็ดคลิปกัน เห็นหลายหลายพี่น้องเอ้ย ละลานหูละลานตา คนจีนเพิ่นใส่ชุดไทย มันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่พาลูกมาอันไหว้พระเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองก่อนที่สิได้กลับเดินทางกลับเบลเยียมพี่น้องจ้า วัดนี้ยายภาก็เพิ่งพาลูกมาเทื่อแรกในชีวิต แต่ว่าวัดพระแก้วนี่เคยพาไปตั้งแต่ลูกอายุ2ขวบ ก็16ปีผ่านไปจ้า อันไปวัดพระแก้ว อันนี้วัดอรุณนี่เทื่อแรกในชีวิตเลย โอ้ สวยงาม งาม งามแบบ มันเป็นเก่าๆ มันงามอีหลีพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งก็พากันไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คนไทยบ่ได้เสียเงินจักบาทจ้า ขึ้นมาเบิ่งได้นี่ ขึ้นมาได้อยู่สองชั้นจ้า นอกนั้นเพิ่นบ่ให้ขึ้นไป มันสูง ย้านอันนักท่องเที่ยวตกลงมาจ้า อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ มันบันไดมันชันๆ แต่ว่าแค่นี้ก็ได้ชมบรรยากาศก็งามงามแล้วล่ะ ทีนี้บัดนี้พอแต่เบิ่งได้แล้วเดี๋ยวมันร้อน มันอบอ้าวเนาะจ้าเนาะ ร้อน เอานี่เห็นบ่จ้า บันไดมันขึ้นไปชันจั่งซั้นล่ะ เพิ่นเลยปิดบ่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปจ้า อันนี้ก็เลยนั่งเรือพากันกลับแล้ว สิพากันขึ้นแท็กซี่กลับที่พักแล้ว ฟ้าครึ้มมาบัดนี้ อันนี้ประมาณบ่าย3โมง ฟ้าครึ้มแล้วก็ฮ้องบึ้มบึ้มบึ้มไล่ดาก ลมก็แฮง <laughs> เดินทางกลับปลอดภัยจ้า